ครับผมวางแผงแล้วฮะทั่วประเทศกับ บี ทู เอส ครับทุกสาขาเลยกับนี่ครับมินิอัลบั้ม เอ ที เค สาม แอนดี้ เขมิมุกครับ Only You ครับ ก็เป็นเป็นอัลบั้มที่ จะบอกว่าเป็นแพ็กเกจพรีเมียมนะครับที่ที่มีความทันสมัยแล้วก็สามารถไม่ใช่แค่ฟังเพลงอย่างเดียว สามารถเอาไปตกแต่งในบ้านคุณได้ด้วยเหมือนกัน ก็คือสามารถเหมือนเป็นตัวต่อกันเลโก้ต่อกันได้ เป็นคล้ายๆเป็นหีบเพลงอะไรอย่างเงี้ยฮะ
มีเพลงอะไรดีๆบ้างคะพี่แอนดี้
ก็จะมีนะครับ เราจะมีทั้งหมด สอง แผ่นด้วยกันก็คือ หนึ่ง แผ่นเป็นแผ่น audio ก็คือจะมี Only You ที่ร้องไป
อืม
แล้วก็ถ้าโลกไม่หยุดหมุน เราคงจะได้เจอกันสักครั้งหนึ่ง ซึ่งเป็นทางค่ายของ Groovy Man เป็นคนแต่งขึ้นมา
ค่ะ
แล้วก็จะมีเพลงใหม่อีกหนึ่งเพลงที่ไม่เคยปล่อยที่ไหนมาก่อนเลย นะครับ ก็คือเพลงอธิษฐานครับที่ร้องคู่กับคุณไมเคิลสวัสดิ์เสวี ก็อยู่ในนี้ยังไม่ได้ปล่อยแผ่นที่ไหนนะฮะคุณถ้าคุณซื้อไปจะได้ฟังก่อนใครเลยครับ
บรรยากาศวันนี้อบอุ่นมาก
เพื่อนๆมาให้กำลังใจเยอะเลย
โอ้ย ดีมากๆเลยครับ จริงๆแล้วผมโทรไปก็ก็เกรงใจเพราะว่าก็ไม่รู้ว่าเขาติดงานหรือเปล่าแต่วันนี้มากันแบบเพียบผมติดหนี้เลยติดหนี้จะเดี๋ยวจะไปให้ทุกงานเลย มีงานไหนที่พี่ๆเขาอยากให้เราไปจะไปด้วยเลยนะครับ ก็รู้สึกดีใจที่วันนี้สำคัญเลยคือพี่ๆสื่อมวลชนที่มาวันนี้เพราะว่ารู้ว่าพี่มีงานเยอะมาก แต่วันนี้ก็สละเวลาให้ผมขอบคุณมากๆจริงๆครับ
งานนี้ทุกกระปุกแบบเยอะเลยไหม
หมดครับหมด
ลงทุนด้วยตัวเองหมดเลย
หมดเอาแค่แพ็กเกจตัวนี้ก็ตกแผ่นหนึ่งร้อยแล้วฮะ ก็สั่งไป ห้าพัน แผ่นแค่นั้นเองเพราะมันเป็น limited edition นะฮะ
มองตรงเลยค่ะพี่แอนดี้
ก็
หลักหลัก
รวม ตอนนี้รวม เอ็ม วี ด้วยก็อยู่ประมาณล้านกว่าแล้วครับ เงินสดตัวเอง
หลายคนแบบว่าเออไหนแบบพี่อันนี้จะแบบรักษาตัวแบบมาทำอย่าง
อะไร
ใช่ครับ
ค่ะ
แบบเออเงินมันจะหด
ก็ แม่ก็บอกแล้วอย่าทำเพราะว่า ไม่จริงๆครับแม่ผมขอไว้จริงๆแล้วแม่ไม่อยากมาด้วยเพราะว่าแม่เขาบอกว่ามาแล้วก็เดี๋ยวน้ำตาไหลอะไรเงี้ยแต่ก็บอกแม่ขอแล้วกันเพราะว่าพอแพ็กเกจนี้ทำขึ้นมาแล้วมันมีสองแผ่นมันมีแผ่นนึงเป็นคาราโอเกะด้วย
ค่ะ
ซึ่งคาราโอเกะเนี่ยมันทำยากมากต้องไปป่าเป็นตัวคาราโอเกะที่เป็นตัวหนังสือ ใช้เวลาแบบนานมากในการทำเนี่ยชุดนี้ใช้ไปเวลาเกือบเจ็ดเดือนนะฮะ
อืมอันนี้เรียกว่า
เจ็ดเดือน
อืมอัลบั้มขัดใจแม่
ผัดเออชอบเออ Only You ขัดใจแม่ถูกต้อง
ออกมาแล้วคุณแม่ว่ายังไง
คุณแม่ว่าไง
แม่ชอบเพลงช้า
อ่า
แม่บอกว่าชอบเพลงช้าเขาบอกว่าฟังแล้วมันลื่นหูดีอยู่ในรถแล้วแกหลับได้
ค่ะ
พอไปเจอ Only You รู้ไหมว่าอะไรเขาบอกว่ามันสนุกเร้าใจเกินไปเขาบอกอย่างนี้นะฮะก็ก็รู้สึกดีครับแม่ชอบแล้วอธิษฐานแม่ก็ชอบ
ค่ะแล้วกับอาการบาดเจ็บเป็นไงบ้างคะพี่แอนดี้ตอนนี้
ก็ต้องบอกว่า เหตุผลที่วันนี้รีบแถลงแล้วก็วางแผงเนี่ยเพราะว่าผมเลื่อนคุณหมอมาประมาณเกือบ จะปีแล้วฮะ
ผ่าตัด
ผ่าตัดครับเพราะว่าคุณหมอบอกว่าเอ็นมันจะหดลงเรื่อยๆเพราะงั้นเนี่ยคุณจะต้องโดน ดึงเอ็นจากอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยยาวขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าให้รีบทำเถอะอะไรเงี้ยก็เลยขอหมอว่าเนี่ยผมกำลังทำแคมเปญกับทาง บี ทู เอส อยู่เพื่อจะมอบรถจักรยานยนต์ยามาฮ่าฟิลาโน่แล้วก็ซัมซุงแล้วก็รางวัลอีกมากมายเนี่ยขอผมถึงวันที่สามพฤษภาคมแล้วกัน แล้วเดี๋ยววันที่หกผมเข้าโรงพยาบาลให้หมอขึ้นเขียงเลยอะ
หลังจากนี้จะเป็นยังไงบ้างพี่
จะพักอีกนานไหม
พักยาวครับเพราะว่าต้องใส่เฝือกแล้วก็แขนห้ามกระดุกกระดิกไปไหนแล้วก็ต้องใช้เวลาเฝือกแข็งเนี่ยอยู่ประมาณเดือนครึ่งถึงสองแล้วก็ตามด้วยเฝือกอ่อนแล้วก็ต้องเริ่มกายภาพแล้วปีนี้จะกะบวชให้แม่ด้วย ก็เลยเนี่ยก็คือทิ้งเอาไว้แล้วก็เดี๋ยวจะมีเพลงซิงเกิลอีกประมาณสองหรือสามซิงเกิลเนี่ย ช่วงระหว่างที่ผมไม่อยู่ก็คงจะปล่อยให้ฟังกันไปก่อน
อืม
แต่ว่าตอน
จะบวชช่วงไหน
plan จริงๆแล้วผมกะว่าจะบวชวันเกิดก็คือมิถุนาเดือนมิถุนาสิบแปดแต่คราวนี้หมอบอกว่าเขากลัวว่ามันจะ
หายไม่ทัน
มันจะถอดเฝือกเสร็จปุ๊บต้องกายภาพอีกอะไรเงี้ยมันกลัวจะไม่ทันแต่ว่ายังไงก็ต้องบวชครับเพราะว่าปีนี้สามสิบห้าสัญญากับแม่ไว้แล้ว
ปีนี้
เตรียมการยังไงบ้างคะเรื่องบวช
ก็ คงไม่ได้ไม่ไม่ได้
จัดงาน
ไปไกลทิ้งแม่ไว้อะไรเงี้ยเพราะว่าแม่เขาก็อยู่คนเดียวก็คงจะบวชแถวบ้านแถวพระรามหกวัดบรมฮะเพราะว่ามี ท่านเจ้าอาวาสเนี่ยก็ รับรับเป็นลูกแล้วอะไรเงี้ยลูกศิษย์ก็แล้วจะได้ให้แม่เนี่ยใส่บาตรทุกวันด้วยก็คงจะบวชแถวบ้านสักประมาณเดือนหนึ่งหรือสามอาทิตย์อะไรเงี้ย
อ่า แต่ยังไงปีนี้แน่นอนใช่ไหม
โอ้แน่นอนครับผมยังไงผมฝากเดี๋ยวจะ ฝากเชิญทุกๆคนครับไปตัดผมผมหน่อย
อ่า งั้นอ่าสุดท้ายฝากมินิอัลบั้ม
ครับ ครับก็ผมฝากมินิอัลบั้มนี้ด้วยนะครับวันนี้ผมรู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ อยู่บนเวทีก็ ตื่นเต้นกว่าทำพิธีกรให้กับ งานอื่นๆนะเพราะว่ามันไม่มีสคริปต์ทุกอย่างผมบอกแล้วว่าขอตอนแรกจะมีพิธีกรก็บอกว่าไม่ไม่ขอดีกว่าเพราะว่าเกรงอกเกรงใจเพื่อนๆที่มาทำให้แล้วก็เขาไม่คิดตังค์เราอะไรเงี้ยแล้วก็เราก็รู้สึกว่าเรา เรา happy กับกับกับตรงนี้ที่ว่าเราอยากจะทำอะไรแล้วก็ ไม่อยากมีสคริปต์อยากพูดทุกอย่างออกมาจากใจออกจากสมองผ่านหัวใจแล้วก็ เอามาให้ทุกๆคนก็วันนี้รู้สึกว่าพูดคิดว่าพูดดีเต็มที่ที่สุดแล้ว ถึงแม้ว่าจะแบบตื่นเต้นมากก็ตามแต่ว่าพอได้เห็นทุกๆคนและ ขอทุกคนตบมือขอให้ทุกคนโบกมือไปมือมาทุกคนทำตามหมดแค่เสียดายว่าร้องเพลงเราไม่ได้ถ้าร้องเพลงเราได้เลยจะมีความสุขเพราะฉะนั้นเนี่ยคาราโอเกะอยู่ในนี้ครับลองไปหาซื้อกันได้
เห็นว่างานนี้เออทำเตรียมการตั้งแต่โอ้โห
เตรียมเองเลย
แบบ
ทุกอย่าง
คุย
ทุกอย่างเลยก็คือผมแต่ไม่ใช่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับก็คือจะมีทางบริษัททาง Groovy Man นะครับแล้วก็รวมไปถึงคุณแม่ผมครับที่ควักกระเป๋าตังค์ให้ <laughs> แล้วก็ ขอบคุณพี่สาวผมด้วยที่ที่วันนี้ เสียสละเวลาตัวเองเขาเป็นทนายแล้วก็ต้องเข้าศาลทุกวันแต่ก็ต้องมาช่วยผมดูงานโอ้โหเจอปัญหาเยอะแยะจริงๆพี่คือถ้าสมมติใครที่ไม่พร้อมจะมาทำงานแบบนี้นี่และทำคนเดียวเนี่ยนะผมว่าอย่าเสี่ยงดีกว่าเพราะว่า เงินทองมัน มันขึ้นเรื่อยๆเลยอ่ะคือแบบว่าต้องใช้เดี๋ยวผิดตรงนี้ต้องเพิ่มตรงเงินตรงนั้น มันเยอะมากก็วันนี้ รับรู้มากกว่าการทำเพลงขายเองร้องเองฟังเองซื้อเองแล้ว ก็วันนี้จะเข้าใจแล้วว่างานอีเวนต์มันจัดยากกว่าที่คิดถึงแม้เป็นเวทีเล็กๆอย่างนี้เมื่อคืนอยู่ถึงตีสี่นะครับ
จะหันมาเอาดีด้านนี้ได้ไหมคะ
ถ้ามีคนจ้างครับคือจริงๆแล้วผมผมชอบคืออาชีพผมหลักๆคือการเป็นพิธีกรอยู่แล้วจะเป็น เอ็ม ซี รายการทีวีหรือว่าจะเป็นดีเจก็ได้แต่ว่า ผมรู้สึกว่าผมชอบในการที่อยากจะแชร์และแบ่งปันความรู้ของผมเนี่ยเท่าเท่าที่ผมมีแล้วให้กับคนอื่นๆด้วยเหมือนกันจริงแล้วอยากอยากอยากเป็นอาจารย์สอนพวกแบบ เรื่องของ entertainment อะไรอย่างนี้มากกว่าใช่ไม่ได้ไม่ได้เก่งอะไรมากแต่ว่าอยากแชร์ตรงนี้ให้กับน้องๆคนไหนที่คิดว่าเออเห็นพี่ว่ามันน่าเป็นตัวอย่างที่ดีก็มาได้เดี๋ยวจะสอนให้ฟรีไม่คิดตังค์